Don't play with me, you break my heart, but I'm also so obsessed with you. I don't know if I love you. I don't know if I hate you.
หรือหน้ากากผ้าก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาใช้บริการ ไม่ดึงหน้ากากมาไว้ใต้คาง โปรดยืนและนั่งโดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน ลดการพูดคุยในขบวนรถ ทำความสะอาดมือก่อนและหลังใช้บริการ ขอบคุณค่ะ
You tell me I'm not the same. 내 맘이 널 향하고 있지 않을 수 있어. Yeah. 또 예고 없이 비가 와. 내 맘에 일회용 우산처럼 넌 없어. 비가 내리면 난 또 네 생각에 우리가 만났던 예전 그 자리에 앉아 있어. I just wanna know, girl, 너도 지금 나처럼 옛 추억에 잠겨 비를 맞고 있는지. On rainy days my heart beats for you. 내 맘에 비가 내려.
อะลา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 แต่แต่แต่ สวย สีก็คือได้รูปยังคะเธอ ได้เท่าไหร่
พันกว่าเลยมั้ง
โอ้โห ทุกคนเราเจอเพื่อนเราแล้ว
อัน
แต่ว่าเราจะขึ้นไอจีเพื่อนเราให้ตรงนี้นะคะ ขึ้นแบบเต็มหน้าเลย
มาฟอได้เลยค่ะ
ไม่ต้องไปฟอร์มัน
ฟอเลยค่ะ
ไม่ต้องไปฟอร์มัน แต่แต่ก็คือแบบว่ามาซื้อของอาจจะซื้อของอย่างเดียว
มาเดินเล่นเฉย
คือแบบเพื่อนหัวกระเซาะกระเซิงมากค่ะ
ๆคืออากาศมันร้อนอะ
เออร้อนจริง จี้ตืออุ้ยฝนตก
กูเอาร่มมาด้วย
จริงเหรอ ฉันไม่ได้อารมณ์มา
มีความเป็นผู้หญิงไหม
สุดๆ
มากินข้าวกันพอสอบพอสอสั่งอะไรอะ
สั่งอะไร
อ๋อต้มยำ นี่รูปโทรศัพท์แบบสวย แล้วก็คือสั่งเกี๊ยวซ่ามาบนอยากกินนี่ฟองก็คือแบบว่าสั่งไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่รู้เห็นมันมีเนี่ยกรอบๆอะก็เลยอยากกินไปไปกินกัน เราต้องสแกนจ่ายอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยถ่าย
ใช่ แต่ว่ามันจะมีคนไอ้นี่ไหมเนี่ย
นี่เขารอคิวเราอยู่มึง
จริงเหรอ น่ารักจังเลย ดูดูได้สองคนเลย เรามาซื้อของกัน <laughs> ออกจากร้านดีกว่า บ๊ายบาย <laughs> ฝนตกจ้า
พี่เป็นบอย
ไปไหม
ไป
ไปไหม จะไปไหมล่ะ
ไป
EVEANDBOY น่ะ
ไปก็เสียตังค์ฟรี
บอกก็ไปต้องต้องเสียตังค์อยู่แล้ว ไปต้องเสียตังค์อยู่แล้วเพื่อน
มันจะมีอีกเหรอวะมึง
<sighs> มันมีอีก มันมี มันมีเยอะอยู่ ไปเราไปเดินดูอะไรกันดีกว่า เออน่าน่ารักอ่ะ
สิบสามเรื่องอะไรก่อนค่ะลูกค้าเป็นอะไร
เที่ยวสุดท้าย วันสถานีต้นทางเวลา สิบเอ็ดโมง